ทำอะไรคะน่ะ
ใส่ไม่ได้ ใส่ไม่ได้แล้ว ใส่ไม่ได้เลย ใส่ไม่ได้แล้ว ใส่ไม่ได้แล้ว มันต้องแก่นี้ก่อนหรอ ใช่ไหม
ไหนถือตัวอะไรอุ้ยโยนทำไม
นั่นไงโยนอีกแล้วบอกว่าอย่าโยนอย่าโยน
ชอบโยนชอบโยนอย่างเงี้ย
นิสัยไม่ดีเลย ถ้าโยนอีกก็ไม่ต้องเอาเลย
โมโหแล้ว
นี่
อุ้ยมันหล่นเอง
เดินไปเลย ไปกดลิฟต์ให้พี่เขาเลยไปเร็วเขาจะมาฉีดปลวกแล้วครับ
เฮ้ยเข้าฝั่งนี้เลยเข้าฝั่งนี้เลย
ไปรอข้างล่าง
ไม่มีใครไป
มีใครมาอีก ไม่
ไม่มีปะ
เอาไปด้วยใครมาเร็ว มาค่ะ
เร็ว
อุ้ยพี่ปุ้ยมาค่ะ
ไปไหน
ไปไหน กลับบ้านกับ Remi ได้ไหม
ไปไหน
ซอนรถไปด้วยได้ไหม อ่ะสวัสดีค่ะอะไรอ่ะ
สวัสดีค่ะอะไรคะ
ได้
ซอนรถไปด้วยได้ไหม
ได้
ได้เหรอนั่งตรงไหนดีอ่ะ
หางเสียง
ไม่มีรถไฟอ่ะ
แล้วนะให้น้านั่งตรงไหนอ่ะ
อะไรนะ นั่งรอรถรอรถ
มันเต็ม
เอามันเต็มแล้วเหรอต้องเดินกลับเหรอ
รอรถ นั่งรอรถบอกเลยนั่งรอรถบอกไปบอกไป ก่อนรอรถไปค่ะ
ไม่ ให้พี่ปุ้ยนั่งข้างหน้าก็ได้
โอ้โห
โอ้ยปุ้ยนั่งข้างหน้าเลยเหรอ
บ๊ายบาย
บายพี่ปุ้ยก่อนบาย พี่ปุ้ยขับรถมา